สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม มีโอกาสมาทำคลิปก็ ทำไป ครับ ก็ บรรยายไปเรื่อยๆฮะธรรมะเผื่อคนที่เขาติดตามที่เขากำลังฟัง เขาก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม จะได้เข้าใจ หนทางแนวทาง คือวิธีการของผมก็มันมันไม่มีอะไรซับซ้อนฮะผมจะสอนให้แยกสติออกจากคิดก่อน นึกออกไหมครับ ไม่งั้นมันจะเรียนรู้เรื่องธรรมะไม่ได้ ในวิธีการของผมนะ ทำยังไงถึงจะแยกสติออกจากคิด ผมผมก็จะบอกว่าไม่ใช่การปฏิบัตินะ มันเป็นการฟัง ฟังให้เข้าใจ ธรรมะคือฟังให้เข้าใจ ถ้ามันไม่เข้าใจมันจะไปทำผิดวิธีที่กับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง หม้อเนี่ย อ่าคุณคุณไม่รู้วิธีใช้มันใช่ไหมครับ มีคนมาบอกคุณเฮ้ยมึงไปเอาหม้อมาหน่อยสิ อ่า อืมนั่นคือหม้อนะมึงไปเอาหม้อมาสิ อ่าเราไม่รู้วิธีใช้เราก็จะเอาหม้อนั้นน่ะแทนที่จะเอาไปแกงกับเอาไปตักน้ำอาบ ประมาณนี้ผมยกตัวอย่างถ้าเราเข้าใจว่าอ๋ออันนี้คือหม้ออันนั้นขันขันนั้นตักน้ำอาบอันนี้หม้อก็คือ เอามาแกงเอามาต้ม นั่นแหละคือเราเขาต้องเข้าใจถูกก่อนต้องฟังฟังให้เข้าใจได้ก่อนนึกออกไหมครับ มันโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนมากเลยนะครับธรรมะเนี่ย เออการฟังเนี่ยจึงเป็น เป็นเนื้อหาที่ดีที่สุดครับพระพุทธเจ้าจึงไม่สอนให้คิดไงครับ อ่า ผมจะบอกว่า เมื่อคุณไม่เห็นความคิดคุณก็จะหลงคิด เชื่อแล้วทำตามมัน ปัญหาทั้งหลายของคนบนโลกใบนี้นะครับคือเขาไม่เห็นความคิด เขาจึงหลง เชื่อความคิดแล้วทำตามมัน ก็คือเป็นทาสมันนะฮะ เมื่อเข้าใจ จะใช้ความคิดไม่ได้ตรงเนื้อหาของธรรมผมนะครับส่วนที่เป็นผลนะครับ ส่วนส่วนส่วนที่เป็นเหตุอยู่ก็คือเมื่อคุณยังไม่เห็นความคิดคุณก็จะหลงคิดเชื่อแล้วทำตามมันส่วนที่เป็นผลก็คือเมื่อเข้าใจ จะใช้ความคิดไม่ได้จะใช้เมื่อมีเหตุปัจจัย ที่ต้องใช้เท่านั้นเอง เหตุก็คือความคิดผลก็คือรู้คิด เห็นไหม ผมจะพูดเป็นหัวข้อไป เหตุก็คือความคิดผลก็คือรู้คิดครับ คนเรามันติดตรงนี้ฮะ เมื่อไม่รู้คิด เหตุมันคือความคิดใช่ไหมคุณก็จะไปทำผิดก็คือคุณเชื่อว่าต้องไป ทำสมาธิต้องไป ถือศีลกินเจ ต้องไปสร้างกฐินพระป่าต้องไปทำบุญสุนทาน นึกออกไหมครับต้องไปเดินธุดงค์ อ่าต้องไปเดินจงกรม อ่าบางคนเริ่มปฏิบัติแล้วเอาละ เดินจงกรมใช่ไหมเชื่อว่าเดินแล้วจะเกิดปัญญา ถูกไหม เนี่ยมีความเชื่ออย่างนี้เชื่อว่าไปนั่งสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาผิดหมดครับ ใครจะบอกว่าถูก โอกาสถูกนะมันมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนอกอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผิดหมด ผมจะบอกว่าคนบ้าเท่านั้นแหละครับที่ไปเดิน สองสาม ชั่วโมง คุณไปเดินเพื่ออะไร ถูกไหม คุณไปเดินเพื่อจะเกิดปัญญามันจะเกิดตรงไหนอะ ปัญญามันเกิดจากการฟังอะ พระพุทธเจ้าสอนอะ ถูกไหมครับอย่างนั้นเด็กเรียนหนังสือเนี่ยให้เก่งเนี่ยเด็กมันต้องไปเดินใช่ไหม ถูกไหม มันต้องไปเดินจงกรมใช่ไหมหรือไปนั่งสมาธิใช่ไหม มันถึงจะเรียนหนังสือเก่งแท้จริงเด็กมันต้องเกิดจากการฟังการสนใจมีสติสัมปชัญญะในขณะการฟังเพื่อให้เข้าใจถึงจะเรียนเก่ง ถูกไหมครับ เออ เพราะว่า เริ่มต้นเนี่ยการฟังธรรมะมันต้องใช้หลักของเหตุผลนี่ครับมันใช้แบบโลกโลก เหมือนคุณไปเรียนหนังสือแหละมันก็ใช้แบบโลกโลกก่อน อ่าเพื่อจะให้มันเข้าใจก่อน ใช้เหตุผลแต่ตัวสัจธรรมจริงๆมันเหนือเหตุผลมันต้องอาศัยเหตุผลไปก่อนนี่ครับมันจะต้องฟังให้เข้าใจก่อน มันถึงจะถูกมันถึงจะไปได้ง่าย มีแต่คนบ้าไปเดิน สองสาม ชั่วโมงถูกไหม คนปกติเขาเดินไหมล่ะฮะ คนปกติเขาก็ไปทำงานเขาก็มีนั่งมีนอนมีอะไรแต่คุณพยายามไปเดินอ่ะ สองสาม ชั่วโมงคุณไปเดินทำอะไรอ่ะเดินวกไปวนมา แล้วคุณบอกว่ามันเป็นการปฏิบัติคุณคิดเอาเองหรือเปล่า เออหรือใครสอนให้คุณทำ ถูกไหมพระพุทธเจ้าสอนเหรอ เออถ้าพระพุทธเจ้าสอนต้องหาสิ่งไหนมายืนยัน ให้ได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนนอกจาก ครูบาอาจารย์ที่คุณเชื่อว่าเขาทำอย่างนี้เท่านั้นเองพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนหรอกครับจริงๆแล้ว แล้วก็การไปนั่งสมาธิเนี่ย มันเกิดปัญญาเหรอ ผมถามนะผมถามนะมันเกิดปัญญาตรงไหน ทำไมฤาษีมันยังหลงอยู่ครับ ถ้าเกิดปัญญาถูกไหมครับ ถ้ามันเกิดปัญญามันไม่มีฤาษีหรอกชอบไปนั่งสมาธิอ่ะ ถูกไหม ถ้ามันเกิดปัญญามันไม่มีฤาษีหรอกมันเป็นพระพุทธเจ้าหมดเลย นี่ครับ แล้วเวลาปฏิบัติเนี่ยเมื่อคุณปฏิบัติเนี่ย ไอ้ชอบปฏิบัติเนี่ยพอมันมีสภาวะธรรมแล้วคุณไปยึดเอาตัวรู้ไว้คุณสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ หลายๆท่านนะ ส่วนใหญ่แล้ว ที่เป็นนักปฏิบัติภาวนาเขาเข้าใจว่า เขาจะต้องเข้าใจธรรมจะต้องเรียนรู้อย่างนั้นนี่แท้จริงอ่ะตัวรู้เนี่ยมันรู้ของมันเองมันรู้โดยธรรมชาติครับคุณหิวข้าวคุณก็รู้ คุณโกรธคุณก็รู้อยู่ถูกไหมครับ เพียงแต่คุณสติคุณยังไม่มีมันก็เลยหลงไปโกรธ อ่าคุณรักคุณก็รักอยู่เพียงสติคุณไม่มีคุณก็หลงไปรัก แล้วมันต้องสอนกันเลยครับ มันต้องสร้างเลยตัวรู้อ่ะ แต่นักปฏิบัติทั้งหลายพยายามที่จะสร้างตัวรู้ขึ้นตัวนี้ขึ้นมา แล้วเอาไปรู้นู่นรู้นี่ทั้งๆที่มันก็รู้ของมันเองพยายามที่จะเอาตัวรู้ตัวนี้ไปเรียนรู้อย่างนั้นอย่างนี้ในขันน่ะ นึกออกไหมครับคุณสร้างอัตตาในตัวรู้ แล้วคุณเข้าใจว่ามันเป็นความรู้ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถูกไหม แล้วพอคุณรู้เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้เอาตัวรู้ของคุณไปรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ คุณก็อวดเก่งคุณก็หลงเพราะคุณสร้างอัตตาตรงนั้นไว้ คุณก็หลงว่าคุณเป็นนักปฏิบัติเก่งกว่าคนนั้นคนนี้รู้กายเห็นกายเห็นใจเห็นอะไรทั้งๆที่คุณสร้างมันขึ้นมาหมดเลยครับผมจะบอกนะ มันรู้ของมันเองครับมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องการไปสร้างตัวรู้มันเป็นอัตตา นึกไหมครับ มันไม่หมดสงสัยครับมันทุกข์ การที่เราไปสร้างกับมันอ่ะพยายามที่จะเอาตัวรู้ตัวนั้นไปทำทุกสิ่งทุกอย่างแท้จริงมันรู้ของมันเองครับคุณอย่าไปเพิ่มภาระให้มันเลย นั่นแหละคือสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ผมถึงบอกว่าฟังธรรมต้องฟังให้เข้าใจแล้วต้องฟังจากผู้รู้จริงฮะ ไม่งั้นเราจะเดินผิดหมดเลยฮะ เออมันจะผิดมรรค หลง ก็ติดพลตัวรู้กันอยู่นั่นนะโอ้ยรู้เห็นนรกสวรรค์รู้เห็นธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเห็นกายใจสุขทุกข์ เห็นอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วก็ปล่อยวางมันจะไปเกิดประโยชน์อะไรฮะมันไม่พ้นทุกข์ ไอ้ปล่อยวางมันก็เอาอัตตาที่มันสร้างจากตัวรู้ขึ้นมามันไปรู้แล้วมันก็เอาอัตตาที่ไปวาง เมื่อมันรู้ว่าทุกข์ ถูกไหม มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ พอเห็นความสุขมันก็เอาอัตตาไปวางไอ้ตัวรู้ที่มันสร้างขึ้นมาให้รู้พยายามที่จะไปรู้สุขรู้ทุกข์อ่ะมันก็เอาอัตตาไปวางอีกทีนึง ถูกไหม มันจึงไม่หมดสงสัย ผมจึงบอกว่ามันเป็น มันเป็นมันสงสัย ไอ้สิ่งที่มันสงสัยมันเป็นความคิดทั้งนั้นอ่ะ เราไม่รู้ไงครับเราไม่รู้ว่ามันเป็นความคิด เราคิดขึ้นมาแล้ว เราก็สงสัยความคิดของตัวเอง ถูกไหม ในขณะที่คุณไม่คิดอะมันไม่มีอะไรสงสัยหรอก เออ เพราะคุณยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจไงครับ มันเลยมีตัวสงสัยแล้วยิ่งคุณไปสร้างตัวรู้ตัวนั้นน่ะ มันยิ่งจะไปหาความรู้อยู่เรื่อยเลย นึกออกไหมมันพยายามที่จะรู้ทุกสิ่ง เห็นไหมเพราะคุณสร้างอัตตาในตัวนั้นน่ะแทนที่มันจะสงสัยมันไม่สงสัยอ่ะเพราะการที่ไปรู้ในเรื่องของขันธ์ห้านี่มันไม่จบมันเป็นเรื่องปรุงแต่งไงครับ เออพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ห้ามยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าไงครับ รู้ในขันธ์ห้ามันไม่จบครับ อ่าคุณจะไปตามรู้อะไรในขันธ์ห้า ก็เพราะคุณสร้างตัวรู้แล้วคุณอยากจะรู้อยากจะวิเศษกว่าคนอื่นคุณสร้างตัวรู้ด้วยอัตตาขึ้นมาทั้งๆที่มันก็รู้ของมันเองนะตัววิญญาณนะมันรู้อยู่แล้วคุณไม่ได้ให้มันรู้ตามความเป็นจริงถูกไหม คุณพยายามที่จะสร้างตัวรู้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเอาไปรู้ในเรื่องขันธ์ห้าในเรื่องกิเลสในเรื่องโลกโลกในเรื่องนรกสวรรค์ในเรื่องสังขารในเรื่องสัญญาในเรื่องเวทนาโดยที่คุณเป็นตัวอัตตาของคุณกำหนดมันขึ้นมาทั้งนั้นเลย ตัววิบากกรรมตัวมโน สร้างตัวนี้ขึ้นมาแท้จริงมันรู้อยู่คุณอย่าเอาอัตตาไปใส่ตัวรู้เลยผมจะบอก นักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยมักจะสร้างตัวรู้ขึ้นมา พยายามที่จะไปรู้สุขรู้ทุกข์รู้เวทนารู้อย่างนั้นอย่างนี้คือคือมันก็รู้ของมันอยู่เองแล้วแต่คุณไม่ได้ใช้ตัวสติครับไม่ได้ใช้มรรคแปดนี่ครับเพราะคุณไปนั่งสมาธิเพื่อจะเอาตัวรู้ไงครับไปเดินจงกรมเพื่อจะเอาตัวรู้ ถูกไหมมันเลยเป็นผิดวิธีคุณไม่ได้เกิดจากการฟังให้เข้าใจตัวรู้ตัวนั้นมันเลยถูกสร้างขึ้นมามันไม่มันไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงรู้ตามธรรมชาติ รู้จากการเข้าใจนี่ไงครับที่มันสอนกันผิดอยู่ทุกวันนี้ ถูกไหม คือคุณไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงเหมือนพระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าสอนน่ะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเทศสอนให้เข้าใจสอนชาวบ้านก็เทศสอนให้เข้าใจ ไม่ได้บอกไปปฏิบัติบอกไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ไงครับธรรมของพระองค์อ่ะมันเลยต้องเข้าใจก่อนเพราะตัวรู้อ่ะมันทำงานของมันเองขันธ์ห้ามันทำงานของมันอยู่แล้วเรา เราฟังให้เข้าใจเพื่อจะมีสติสัมปชัญญะขึ้นมา แล้วก็จะได้มีสมาธิขึ้นมาเมื่อมันไม่มีความคิดเมื่อมันแยกความคิดเห็นอารมณ์เห็นความคิดได้ เราถึงจะเกิดความเข้าใจตามความเป็นจริง มันเห็นของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างตัวรู้ตัวนี้ขึ้นมาฮะ สายผ้าป่าเลยบอกว่า มึงก็ทิ้งตัวรู้นั่นแหละมันก็จบ เอาทั้งทั้งที่สร้างมันขึ้นมาแล้วยังไปทิ้งมันอีกแล้วจะไปทิ้งยังไงล่ะ มันสร้างอัตตาตัวตนไว้ในตัวรู้แล้วอ่ะคุณนึกออกไหม เมื่อมันสร้างอัตตาตัวตนในความตัวรู้แล้วอ่ะมันก็ทิ้งไม่ได้สิครับเพราะมันเป็นอัตตาอยู่ในนั้นแล้วอ่ะ มันไม่ได้เดินถูกไงครับมันจับมาไว้ตั้งแต่นานแล้วอ่ะมันมีพลังแล้วอ่ะไอ้ตัวรู้ตัวนั้นน่ะ มันหลงเขาเรียกจึงหลงเรียกว่าหลงรู้อ่ะ เห็นไหม นั่นแหละครับมันเป็นอัตตาขึ้นมาแล้วตัวรู้ของคุณไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นสัมมาทิฏฐิแต่มันถูกสร้างขึ้นมา ด้วยความอยากด้วยตัณหาเพราะว่าคุณถูกสอนมาผิดๆไงครับ คุณถึงต้องการสร้างตัวรู้ตัวนั้นขึ้นมา รู้ตัวที่มันเป็นธรรมชาติมันจะเดินได้เร็วในองค์มรรค อ่าจึงต้องอาศัยผู้รู้มาชี้ไงครับ ผมสอนให้คุณผมไม่สอนให้นั่งสมาธินะผมสอนให้ในขณะที่ไม่คิดเนี่ยมันรู้อยู่ นึกออกไหมครับ มันรู้อยู่ มันเห็นอยู่ของมันโดยธรรมชาติครับผมจะบอกเลยนะ อืม เออมันจะรู้อยู่เห็นอยู่โดยธรรมชาติของมันครับในขณะที่เรามีสติ อ่ามันจะ มันมีสติปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจมันจะเริ่มเห็นมันจะขบวนการของขันธ์ห้าเนี่ยมันจะทำหน้าที่ของมันโดยโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ผมถึงบอกว่าคนทั้งหลายมักที่จะไปสร้างตัวรู้ขึ้นมา ทุกสำนักอะมักจะสอนกันอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ไปรู้เรื่องนรกสวรรค์นะบางคนไปทำสมาธิมากไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยเมื่อสร้างมันขึ้นมามันก็ไป นู่นอ่ะมันมีพลังไงครับตัวรู้ตัวเนี้ยมันมีอัตตาเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ เพราะคุณไปสร้างมันขึ้นมามันก็มีตัวเข้าไปยึดครองถือครองไอ้ตัวอัตตาตัวกิเลสของคุณนั่นแหละ ทีนี้มันก็ไปเห็นนรกสวรรค์ มันพยายามที่จะไปรู้สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้อ่ะคุณเข้าใจไหม ไปทางฤทธิ์ทางเดชไปทางกสิณบ้างไปทางนิมิตบ้างไปรู้ในนิมิตอย่างเงี้ยไปรู้ในนรกสวรรค์ไปอะไรสารพัดอ่ะ เห็นไหมครับ แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมันไม่มีไปเห็นหนังนู่นนี่นะครับเพราะมันเป็นรู้ที่มันไม่ได้ถูกสร้างถูกอัตตา ถูกตัวกิเลสพัฒนาสร้างขึ้นมามันเป็นความรู้ที่เป็นธรรมชาติไงครับ พระองค์จึงสอนเรื่องมรรคมีองค์แปดครับเพราะว่ามันต้องอาศัยสติเนี่ยตื่นรู้อย่างเงี้ยอย่างผมสอนคุณเนี่ยผมสอนให้รู้แบบธรรมชาติเลยนะครับคุณนั่งฟังผมเนี่ยคุณไม่ต้องสร้างตัวรู้ ผมถามว่าคุณนั่งฟังผมเนี่ยตอนนี้นะคุณตั้งใจฟังผมนะมีสติไม่ต้องคิดวางความคิดไว้ก่อน อ่าแล้วผมถามคุณว่าขณะคุณฟังอยู่เนี่ยคุณกำลังฟังผมเนี่ย คุณลองมองระลึกเข้าไปข้างในสติระลึกเข้าไปข้างในตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีความคิดไหม อ่าอันนี้คือของจริงครับ มันจะเห็นทำตามความเป็นจริงเลยครับโดยที่ไม่สร้างตัวรู้ เออทีนี้ พอคุณเห็นว่ามันไม่มันไม่มีความคิดตัวรู้มันก็จะบอกคุณว่ามันรู้ว่ามันไม่มีความคิดไงผมก็จะถามคุณรู้เฉยๆใช่ไหมคุณก็จะบอกตามความเป็นจริงไงเพราะมันรู้เฉยๆโดยที่คุณไม่ได้สร้างอัตตาตัวตัวในรู้มันรู้ของมันเองไง เออเพราะคุณระลึกเข้าไปเห็นไงฮะ นี่คือแนวทางของผมมันถึงไปได้เร็วครับ ผมจึงบอกว่าการที่สอนปฏิบัติกันน่ะ ที่กำลังสร้างตัวรู้เพื่อจะไปเรียนรู้ทุกสิ่งอะไป ไอ้ตัวรู้ตัวนี้มันแรงเพราะมันเกิดจากการสร้างขึ้นมาด้วยอัตตา ถูกไหมครับมันไม่ได้เป็นธรรมชาติที่จริงมันเป็นธรรมชาติของมันแต่เราอัตตาไปใส่มันไงเราอยากที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อจะไปเรียนรู้อย่างอื่น เอาตัวรู้ตัวนี้พยายามที่จะส่งไปรู้อย่างอื่น ไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงไงอย่างเช่นไปพิจารณาอสุภะไปปรุงร่างกายที่ดีๆอยู่ไปปรุงไปเปลี่ยนแปลงมันหมดเลยเห็นไหม ไปเปลี่ยนของสวยงามให้เป็นของสกปรกเนี่ยเราไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง ผมถึงจะบอกไปรู้นิมิตอย่างเงี้ยไปรู้นฝันนรกอย่างเงี้ยแท้จริงว่าเรากินเออเรากินรสอร่อยเราก็รู้นี่คือรู้ตามความเป็นจริงไงครับมีสติอยู่กับการกินปุ๊บเนี่ยอ๋อ นี่ อร่อยอันนี้ไม่อร่อยนี่คือรู้ตามความเป็นจริงไงครับไม่ได้สร้างตัวรู้ขึ้นมาครับเพราะมันเป็นธรรมชาติของมันเลย เหตุมันเป็นเช่นนี้ครับที่เราไปสร้างตัวรู้ขึ้นมาเพื่อจะรู้แล้วก็ไปรู้สุขรู้ทุกข์นึกออกไหมครับพยายามที่จะไปจดจ้องสุขทุกข์ อ่า มันเลยไม่รู้ตามความเป็นจริงเมื่อมันมีสุขมันก็พยายามที่จะไปวาง มันเอาตัวรู้ตัวนั้นแหละพอไปรู้ปุ๊บไอ้ตัวรู้ตัวนั้นมันรู้ว่าทุกข์มันก็จะไปวางมันพยายามที่จะหา การวางของมันมันจะปฏิเสธมันเป็นอัตตาไงครับ ผมถึงบอกว่ามันผิดหมดเลยสอนทุกวันนี้ ที่เขาสอนกรรมฐานอยู่เนี่ย แท้จริงอ่ะสุขทุกข์เนี่ยเราแค่รู้โอ้สุขนี่มันไม่เที่ยงเนี่ยเรามีสติไหม ก่อนที่มันจะมีความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่ก่อนแล้วเรารู้ไหม พอมันมีการกระทบปุ๊บเนี่ยมันจะมีความคิด สังขารมันทำงานปึ้งปรุงแต่งขึ้นมา เราจึงต้องอาศัยผู้รู้มาชี้มากัดซ้อให้ให้เกิดความเข้าใจตรงนี้ครับต้องฟัง ไม่งั้นเราก็ไม่ทันมันสติเรายังไม่มีกำลังพอที่จะเห็นการทำงานของขันธ์ของรูปขันธ์น่ะ ถูกไหมผมพูดผิดตรงไหน ผมถึงบอกว่าการการที่พวกคุณไปพยายามที่จะไปฝึกไปปฏิบัติอะไรคุณพยายามที่จะสร้างตัวรู้ขึ้นมาทั้งๆที่มันก็รู้เองอยู่แล้ว คุณหิวเนี่ยมันรู้เองของมันไหมมันอิ่มมันรู้เองของมันไหมคุณต้องไปสร้างมันให้มันรู้ไหม อยู่ๆมันหิวขึ้นมาเนี่ยคุณย่อมย่อมรู้แบบธรรมชาติอยู่แล้ว แต่คุณพยายามที่จะไปสร้าง ให้มันรู้ไงแล้วพอมันรู้อย่างสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ไปรู้อย่างนี้อย่างเดียวนะ มันจะไปรู้สารพัดเลยมันอยากไปรู้อดีตรู้อนาคตรู้วาระกรรมรู้วาระจิต อ่าอยากไปรู้นิมิตอยากไปรู้นรกสวรรค์อยากไปรู้ อะไรอยากจะไปเห็นนู่นเห็นนี่มันเป็นอย่างนี้เลยถูกไหม นักปฏิบัติทั้งหลายอ่ะ เพราะคุณไม่ได้ฟังให้มันเข้าใจ ถูกไหมครับคุณต้องฟังให้มันเกิดความเข้าใจก่อนว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติ เรื่องของกายของใจเนี่ยมันอยู่กับเราอยู่ตลอดนิพพานมันก็อยู่กับเราตลอดขันธ์ห้ามันก็อยู่กับเรา ตัวรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันอยู่กับเราเลยเราไม่ต้องไปสร้างอะไรมันเราไม่ต้องไปสร้างอัตตาในในสิ่งเหล่านี้เลย ขอแค่คำแนะนำจากผู้รู้อ่ะอย่างเช่นพระพุทธเจ้ามาสอนสมัยก่อนใช่ไหม แล้วตอนนี้ผมกำลังสอนสิ่งเหล่านี้อยู่ผมเอามรรคมีองค์แปดมาสอนสอนให้คุณฟังให้ผมไม่เข้าใจเท่านั้นเอง คลิปของผมเนี่ยถ้าฟังดีๆโดยที่ไม่ต้องคิดนะไม่เกินสองชั่วโมงไอ้สองวันนะครับ เอ้ยสองเดือนนะฮะฟังไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องคิดมันจะเข้าใจมันจะแยกออกของมันเอง เออมันจะรู้ว่าคิดก็อย่างนี้นะไอ้รู้เฉยๆมันเรียกอย่างนี้นะ ความคิดมันเป็นแบบนี้ความรู้เฉยๆมันเป็นแบบนี้ความสุขความทุกข์มันจะเป็นแบบนี้มันเกิดที่ไหนในขณะที่ไม่คิดมันเป็นยังไงเนี่ย นี่คือธรรมะที่มันถูกต้องไงครับ มันเป็นเองเห็นเองของมันไงเมื่อเราเข้าใจอ่ะ ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะเอาหม้อไปตักน้ำอาบไง ผิดวิธีไง ถูกไหมถามว่าได้ไหมได้ แต่มันผิดวิธีแล้วมันก็ไม่สามารถที่คนอื่นมันก็เอาหม้อไปตักน้ำอาบตลอดเลยไม่รู้ว่ามันใช้กับสำหรับแกงไง ถูกไหมกลายเป็นยึดถือไอ้คนนี้เห็นเอาหม้อไปตักน้ำอาบไอ้คนนั้นก็เอาหม้อไปตักน้ำอาบตามตามกันไปอีกหม้อนั้นเกยกลายเป็นขันโดยปริยาย ถูกไหมครับก็เหมือนธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกเปลี่ยนไปหมดเลย แท้จริงหม้อตัวนั้นมันไว้สำหรับแกงไง นี่แหละถ้าคุณฟังไม่เข้าใจแล้วอ่ะไปทำน่ะมันผิด มันจะไปสร้างอัตตา ไอ้ตัวรู้น่ะตัวดีผมจะบอกไอ้ที่ว่าคุณรู้นู่นรู้นี่เนี่ยไปรู้ธรรมะไปเรียนพระสงฆ์พระสูตรอะไรรู้จำอะไรน่ะมันจะไปสร้างอัตตา ต่อให้คุณรู้พระสูตรนะปฏิจจสมุปบาทอะไรเนี่ย คุณพยายามที่จะไปรู้แบบเนี้ย อย่าที่ไปรู้ไปเข้าใจไปปรุงแต่งมันอ่ะ มันเป็นอัตตาหมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้ไม่ ข้างในนี่โอ้โหมันคุกแน่น ด่าชิบหายไปปวงผมจะบอกไว้ก่อนคนพวกนี้มันไม่เห็นใจตัวเอง มันพยายามที่จะไปรู้พระสูตรพระสูตรอะไรรู้แล้วก็เอาสัญญาตัวนั้นน่ะมาทำความเข้าใจหลงคิดหมดเลยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการ ออกจากความคิด ออกไปนิพพาน เนี่ยเนี่ยสิ่งที่ผมเคยพูดมา มาหลายคลิปแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยวัฏฏะกลมๆเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนออก สอนออกจากสมมุติตัวนี้ที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้ว คุณสร้างตัวรู้ขึ้นมาคุณพยายามที่จะรู้ในเนี้ยอยากจะรู้ภพรู้ชาติสามสิบเอ็ดภพภูมิคุณอยากรู้หมดเลย พอคุณไปฟังอาจารย์สอนกรรมฐานเขาบอกว่าเขาไปเห็นนรกสวรรค์เนี่ยคุณไปศรัทธาคุณไปกราบไหว้มีฤทธิ์มีเดชคุณชอบ แต่พอสอนออกจากความคิดคุณไม่ชอบคุณหาว่าผิดทางถูกไหม คุณบอกว่าเฮ้ยนี่มันผิดกูไม่เคยได้ยินคำสอนแบบเนี้ย เออถูกไหมเพราะคุณหลงอย่างนี้ไง พอผมไปพูดว่ามันต้องออกจากความคิดก่อนคุณไม่ต้องไปสร้างตัวรู้ฟังให้เข้าใจเนี่ย เออเดี๋ยวมันรู้เอง ทุกความคิดทุกอย่างเนี่ยเป็นกิเลสผมบอกงี้คุณไม่เชื่อไงเพราะคุณหลงอยู่ในนี้ไงคุณอยากจะไปเห็นสวรรค์เห็นภพภูมิอยากเป็น โสดาสกินาอนาคาไงเป็นพระอรหันต์ไง คุณอยากวิเศษอยู่ในนี้ไงคุณอยากรู้อดีตอนาคตถูกไหม ผมสอนนี่ออกออกจากตัวสมมุติเนี่ยมันคิดขึ้นมาทั้งนั้นแหละ มันถึงจะจบ เป็นไงเล่ามาถึงขนาดนี้ได้อะไร เนื้อเนื้อเลยนะเนี่ย ผมถึงบอกว่าการปฏิบัติผิดยังไง ไม่ว่าคุณจะพิธีไหนอ่ะไปทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องการที่จะสร้างตัวรู้ทั้งนั้นอ่ะ ถูกไหม อ่าคุณก็ไปรู้ตามมือตามไม้อยู่งั้นอ่ะ คุณจะพุทธยุบหนอพองหนอคุณก็ไปรู้อยู่งั้นอ่ะ ตรงนี้ มันเป็นวิธีการแต่เราต้องเข้าใจต้องมีผู้อธิบายแยบคายกว่านี้การที่จะภาวนาหรืออะไรเนี่ยเขาจะต้องมีสติวางฐานไว้ตรงไหนเขาจะต้องเข้าใจยังไงมันก็สามารถที่จะทำเสริมได้แต่ไม่ได้ให้ยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นน่ะ อ่า แล้วถ้าเราทำตรงนั้นน่ะพอพอมันเข้าใจจริงๆเนี่ยมันก็ยากกว่าจะเข้าใจธรรมะได้แล้วเวลามันเข้าใจธรรมะได้แต่ละทีเนี่ยโอ้มันเหมือนของที่มันยากมากพระพุทธเจ้าสอนเรื่องง่ายๆถ้าเดินตามสิ่งที่ผมพูดนะ ตามมรรคมีองค์แปดแล้วฟังผมนะฟังให้เข้าใจอย่างเดียวนะ คุณจะง่ายมากการเดินสายทางสายนี้จะเป็นปัญญาล้วนๆแล้วรู้แบบธรรมชาติไม่ได้สร้างอะไรมารู้เลยรู้ตามความเป็นจริง ผมนึกกล้าที่จะมาสอนธรรมะไงครับ ถ้าการปฏิบัตินี่ผมบอกผิดหมด ผมกล้าการันตีเลยเพราะคุณปฏิบัติเพราะคุณอยากจะรู้ไงคุณสร้างอัตตาในตัวรู้ อ่ามันไม่ใช่การเดินมากมามีสติ สติตัวนั้นมันไม่เป็นผลนะ นึกออกไหมครับมันเป็นสติที่แบบ บื้อบื้อเบ้อเบ้อไปอย่างนั้นอ่ะ ไม่เห็นทำตามความเป็นจริงเพราะตัวรู้มันมันไม่สัมพันธ์กับตัวรู้ตัวรู้มันถูกสร้างด้วยอัตตาแล้ว อ่าอย่างนั้นจะไป หลงนรกสวรรค์หลงฤทธิ์หลงเดช หลงนิมิตบ้าง หลงรู้วาระจิตคนนั้นคนนี้หลงพลัง กูมีพลัง ฮะปลุกเสกวัตถุมงคล เออมีพลังไงปลุกเทกเสกวัตถุมงคลบ้างใช้ฤทธิ์ใช้เดชเห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นอดีตอนาคต มันเป็นเกี่ยวกับตัวนี้ทั้งนั้นเลยครับตัวรู้ตัวนี้เลยครับ รู้ตัวจริงของมันน่ะที่มันรู้บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกก็คือตัววิญญาณที่มันรู้เฉยๆโดยที่เราไม่ไปสร้างอัตตานะ มันรู้โดยธรรมชาติมันไม่รู้อะไรเลยมันไม่ยึดถืออะไรเลยมันไม่มีพลังครับ มันเป็นรู้ที่ไม่มีอัตตา สร้างไว้ในนั้น ถูกไหมครับ เอออย่างนั้นผมไม่มาสอนคนหรอกและผมไม่สอนให้ปฏิบัติ ผมจะบอกเลย ฟังผมให้มากๆเท่านั้นเอง ฟังจนมันเข้าใจแล้วมันจะแยกธาตุแยกรูปแยกนามของมันเองโดยที่มันเป็นธรรมชาติแยกโดยธรรมชาติไม่ต้องไปนั่งยุบหนอพองหนออะไรหรอกผมบอกเลย อ่าอย่างนั้นสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าไม่เผยแพร่ธรรมได้เยอะหรอกครับคนถึงจบเยอะ นะปัญจวัคคีย์นี่เทศไม่ได้ยากเลยสารีบุตร องคุลิมานพยะยกตัวอย่างง่ายๆชาวบ้านเนี่ยบรรลุธรรมเยอะแยะก็พระองค์สอนเทศสอนอย่างเดียวให้เข้าใจ นึกออกไหมเห็นตามความเป็นจริงไม่ต้องไปสร้างอะไรขึ้นมาเลยมันเป็นของมันเอง โอเคไหมครับ โอเคถ้าโอเคแล้วก็จบแค่นี้ครับเอาสั้นๆยี่สิบกว่านาที